สนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
ในวันนี้เช่นเดิมนะครับพูดคุยกันกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures ครับคุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะคุณพีรัตน์สวัสดีค่ะ
เราเห็นราคาทองคำทะยานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่อยๆกระเถิบขึ้นมาแบบนี้มีโอกาสลุ้นไปได้อีกไกลสักแค่ไหนในสัปดาห์นี้เพราะว่ามีหลายประเด็นที่จะเกิดขึ้นแล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะก็เรายังมองเป็นลักษณะของ sideway up ในช่วงสั้นๆนี้นะคะโดยที่แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 1,430 เหรียญค่ะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,490 เหรียญอันนี้ก็คือจะเป็นกรอบของทั้งสัปดาห์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกรอบของวันนี้ค่ะกรอบเราดูอยู่ระหว่าง 1,460 จนถึง 1,480 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะถึงแม้ว่าอย่างวันนี้เองนะคะจีนก็ถือว่าได้เริ่มหยุดทำการแล้วถือว่าเป็นการหยุดยาวนะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งในวันพฤหัสแต่แรงซื้อก็ยังมีอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะจะเห็นได้จากช่วงเช้าเนี่ยที่ราคาทองคำเองยังทำให้กลับมาสามารถยืนเหนือแนว 1,670 เหรียญได้ทั้งที่วันศุกร์มีการย่อตัวแล้วก็หลุดแนว 1,450 เหรียญลงไปค่ะ
ครับผมจีนวันนี้หยุดกัน 29 ถึงประมาณวันที่ 1 พฤษภาคมเปิดทำการอีกทีก็คือพฤหัสบดีนี้ในฝั่งของสหรัฐก็มีการประชุมเฟดเราให้น้ำหนักกับในฝั่งสหรัฐมากน้อยแค่ไหนครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้เองนะคะการประชุมเฟดเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของนโยบายการเงินน่าจะยังคงเดิมนะคะก็คือยังเป็นในเรื่องของการอัดฉีดสภาพคล่องก็คือน่าจะยังใช้วงเงินเท่าเดิมและยังไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งคือน่าจะยังเป็นตัวหนุนกับตัวราคาทองคำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวนโยบายก็อาจจะส่งผลกับตัวราคาทองคำได้แต่โดยรวมเนี่ยค่ะณตอนนี้เรายังมองว่าราคาทองคำยังเป็นในลักษณะของตัว sideway up นะคะแต่ก็แนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังแรงเทขายถ้าสังเกตดูเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าอย่างในศุกร์ที่ผ่านมานะคะจะมีการดีดตัวของราคาขึ้นไปบริเวณใกล้ๆประมาณ 1,485 แต่อย่างกองทุนเองอย่าง SPDR เองก็ยังเป็นในลักษณะของการขายทยอยออกมาก็คือทุกครั้งที่มีการดีดตัวขึ้นมาแรงเทขายยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในสัปดาห์นี้จุดที่ต้องระวังก็คืออยู่ใกล้ๆบริเวณ 1,490 เหรียญค่ะ
ครับผม กลยุทธ์การลงทุนในตัว Futures แหละครับคุณฐิภาครับตอนนี้วางแผนยังไงดีฮะ
ค่ะยังแนะนำให้ลงทุนระยะสั้นนะคะก็คือยังซื้อขายตามกรอบอยู่แต่ว่าด้วยช่วงสั้นตอนนี้ลักษณะเป็นในลักษณะของ sideway up แล้วก็ในเรื่องของค่าเงินบาทเองนะคะที่ยังเป็นลักษณะของการทยอยอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้าง พลิกผันเร็วด้วยเหมือนกันนะคะการเปิด short position อาจจะค่อนข้าง
เสี่ยงนะฮะ
ลำบากนิดนึงใช่ค่ะดังนั้นเองก็ยังแนะนำให้เปิด long ได้แต่ว่ายังเป็นในลักษณะสั้นค่ะ
ครับผมนั่นคือคำแนะนำในส่วนของทองคำและก็ทราบว่ายังมีทางเลือกอื่นๆด้วยสำหรับ YLG ที่ได้มีการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับตัว Set 50 ล่ะฮะเป็นยังไงฮะ
ค่ะสำหรับเซตเองนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือโดยรวมเนี่ยค่ะเรามองว่าแนวต้านต่อไปจะอยู่ที่แนว 1,050 จุดแล้วก็ 1,055 จุดส่วนแนวรับนะคะอยู่ที่ 1,037 จุด แล้วก็ 1,033 จุด แต่โดยรวมเนี่ยค่ะแรงซื้อยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะยังสามารถขยับขึ้นได้ต่อค่ะ
ครับผมได้ครับคุณฐิภาครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นคือคำแนะนำการลงทุนจากทางด้านของ YLG นะครับก็มีทั้งภาพการลงทุนในทองคำแล้วก็ตัวของ SET50 Index Futures ด้วยภาพรวมของการลงทุนในทองคำนั้น YLG แนะนำว่าช่วงนี้เคลื่อนไหวแบบ Sideway Up นะครับกรอบการลงทุนของวันนี้ 1,460 เหรียญเป็นแนวรับ 1,480 เหรียญเป็นแนวต้านและกรอบสัปดาห์นี้แนวรับนั้นอาจจะขยับลึกลงไปหน่อยที่ 1,430 เหรียญครับแนวต้าน 1,490 เหรียญ สำหรับสัปดาห์นี้เองนั้นจีนเขาหยุดทำการนะครับแล้วก็จะมาเปิดทำการอีกทีก็คือวันพฤหัสบดีอาจจะทำให้ตลาดดูซบเซาไปบ้างแต่แรงซื้อยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องดูได้จากทางด้านของราคาสัญญาณทางเทคนิคนะครับที่มีการไต่ระดับขึ้นมาอย่างชัดเจนทีเดียวนอกจากนี้ครับติดตามกันต่อสำหรับการประชุมเฟดซึ่งจะมีขึ้นวันนี้และวันพรุ่งนี้ทางด้านของ YLG ก็คาดการณ์กันนะครับบอกว่ามาตรการต่างๆการอัดฉีดเม็ดเงินผ่าน QE น่าจะยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ลงทุน Futures ในตลาดทองคำช่วงนี้ลงทุนในกรอบแคบๆนะครับยังไม่แนะนำให้เปิด short position เพราะว่าในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทที่มีความผันผวนก็อาจจะทำให้การลงทุนนั้นมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นด้วยส่วนคำแนะนำในการลงทุน Set 50 Index Futures Series M นะครับกรอบแนวรับ 1,037 จุดแนวต้าน 1,050 จุดนะครับนั่นคือคำแนะนำจาก YLG เราไปติดตามกันต่อนะครับสำหรับตลาดภาคบ่ายที่เปิดทำการในภาคเช้านั้นตลาดขึ้นมาทำไฮที่ 1,592 จุดภาคบ่ายเป็นอย่างไรไปติดตามตัวเลขพร้อมๆกัน